ท่านเทวดามาแล้ว โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วขออัญเชิญนั่งบนอาสนะโปรดสัตว์ด้วย ขอเชิญประทับบน อาสนะเชิญเสวยน้ำชาสิริมงคลด้วย สาธุ
แต่ว่า
มีปัญหาอะไรชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนางราตรีกุลแทนค่ะ
ชื่อลาตีกุลแทน
ราตรีกุลแทนค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
มีอาการปวดที่เอว
ถือใกล้ๆปาก
ปวดที่เอวเนี่ยแล้วก็
ปวดที่เอว
เส้นท้องเนี่ยตึงแล้วก็มดลูกโต แล้วก็ปวดทั้งซีกเลยแถบขวาแถบทั้งขวาเลยอ่ะแล้วขาซ้ายนี่เป็นตั้งแต่หัวเข่าลงมา
ตั้งแต่หัวเข่าลงไป
จ้ะ
แล้วทำไมเขาเขียนว่าปวดมดลูกเป็นช่วงๆคือ
ใช่เป็นปวดเป็นช่วงๆมดลูกโต
ก็ปวดด้วย ปวดหัวปวดหลังปวดเอวปวด
ปวดหลังปวดเอว
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าว การงานการเงินโอเคเปล่า
ไม่โอเค
ไม่
ทำไม่ค่อยไหว
ดีติดขัด
จ้ะ
มีเรื่องของการแท้งธรรมชาติเหรอ
ใช่
กี่คน
ธรรมชาติ คนเดียว
ขึ้นคนท่านเทวดา นางราตรีกุลแทน มีสุขภาพไม่ดีมากมาย มีปัญหาการเงิน ติดขัด มี เด็ก มีกุมารด้วยใช่ไหม
ใช่
มีกี่องค์
มีองค์หนึ่ง
กุมารอีกหนึ่งองค์
แล้วก็ลูกที่แท้งนั่นก็เป็นกุมารเหมือนกัน
แล้วแท้ งธรรมชาติอีกหนึ่งคน
แท้งธรรมชาติหนึ่งคน
กุมารอีกหนึ่งองค์
จ้ะ
แล้วไปทำพิธีณหน้าทองมา ท่านเทวดามีเด็กอยู่กี่คนและอะไรเป็นเหตุทำให้สุขภาพเสียหายมากมายการงานการเงินติดขัดเข้ามาใกล้
ค่ะ
ว่าไป เธอมีปัญหาแค่สองอย่างครอบครัวไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครอบครัวก็มีลูกบอกลูกชายอ่ะบอกดื้อ
ลูกชายพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ค่อยเชื่อฟัง ไม่ค่อยเชื่อฟัง
ปัญหาครอบครัวลูกชายพูดไม่รู้เรื่อง ท่านเทวดา มีอะไรเป็นสาเหตุ เด็กกุมารและลงหน้าหน้าทอง ทั้งสามเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเคยเอ่ยกันแล้วหนอ ว่าพวกเราชีวิตลำบากพอ ทำไมหนอจึงมีอุปสรรคแล อันอยู่กินทำมาหากินนั่น ก็ลำบากขัดสนกันเงินทองหนา สุขภาพก็ลำบากเข็นใจคาเจ็บป่วยหนาปางตายกันนั่นแล อันเพราะว่าอันมนุษย์และท่านเอ๋ย ที่สุดเลยเคยบอกเตือนกันแล้วหนอ ระวังให้ดีเรื่องเด็กนั่นแหละพอ นี่แหละหนอเป็นสัญญาณให้เห็นกันนั่นแหละ
อ้าวก็เป็นเรื่องวิญญาณเสียส่วนใหญ่ และเรื่องลงหน้าหน้าทองต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง
ลงน้ำหน้าทองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่มีกันอะไรกันหรอกนะ มันเรื่องเด็กนั่นเน้นมากกว่าคราพุ่งตรงใส่หน้าเลยแหละท่านแล
อ้าว ต้องการให้เด็กไปเกิดเปล่า
ต้องการจ้ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลยทำไงบ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
อืม
รักษาศีลนั้นนั่นแหละหนอ ภาวนาให้กันได้ไหมเล่าพอ
ได้
เพื่อส่งเด็กหนอไปเกิดกันนั่นแหละ
ได้เลยต้องใช้เวลากี่วันเด็กหนึ่งคนกุมารหนึ่งองค์
เด็กหนึ่งคนหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ฉะไหนเลยเห็นเป็นสองแหละสินะ เด็กแค่หนึ่งหรืออะไรกันเล่าคราฉะไหนหนาเห็นเป็นสองกันนั่นแหละ
อ๋อที่ว่าสองคือว่าเคยรับ แม่สามีอ่ะลูกเขาตายแล้วทีนี้ฉันเลยไปรับมาเองแล้วแต่ว่าส่งให้เขาแล้ว คือทำสังฆทานให้เพราะเขาไม่อยู่ที่บ้านเขา
ไปรับเด็กที่ตายมาเพื่อไปดูแลทำวิธีให้เหรอ
อ่า อ่าทีนี้ฉันคนผิดพลาด คือมันต้องส่งกรรมให้เขาฉันก็เลยไปทำสังฆทานให้แล้ว
อ้าว
ขาดไหมอยากจะรู้ว่าขาดไหม
ทั้งลูกตัวลูกของแม่สามีใช่ไหม
จ้ะ
ก็เป็นอันว่ามีเด็กสองคนกุมารหนึ่งองค์จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นแหละหนอ กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีก10 วันนั่นเอ๋ย
40 วันเลยพร้อมไหมล่ะ พอ
40 วันทั้งหมด
40 วัน
อ่า ได้เลยค่ะ
พร้อมเลยใช่ไหม
จ้ะ
พร้อมเลยท่านเทวดาเด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้างหญิงหรือชาย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ก็ชายทั้งหมด
ครับหลวงตาใช่หมดเลย
ชายหมดเลยเหรอ
ใช่หมดเลย
สามชาย
ใช่สามชาย
โอเคชื่ออะไรบ้างบอกมาเลย
ชื่ออุดมชื่อสุวรรณหลวงตาครับ
อุดมสุริยา
สุวรรณครับ
สุวรรณแล้วอะไรต่อ
สุกุมารเหรอหลวงตา
ใช่
กุมารชื่อกิ๊ก
คิด
กิ๊ก
กิ๊ก
คิกอ๋อ
ไอ้กิ๊กอ่ะ
โอเค เขาจะให้ไปเกิดแล้วกินอะไรบอกมา
กินครับ
<coughs> บอกมาเลย
กินตับหวาน
ตับหวาน
อยากกินตับหวานอ่ะหลวงตา
มี เอาตับสุกไม่หวาน เอาไม่มีขายหรอก
ถ้าสุกมันแข็ง
เคยกินหรือเปล่าตับหวาน
เคยเหมือนกันแต่ว่าก็ขยะแขยงไม่ค่อยจะกินนะคะ
เออ
ตอนนี้
ไม่ได้กินดิบมาหลวงตามันกินสุกนั่นแหละ
อ่า
แต่มันไม่ได้สุกเข้ม
พรีเมียมอ่ะหลวงพ่อ
อ่า
อ่าอ่าอ่า แบบว่า กึ่งกึ่งกลางกลางถูกดิบ
ครับ ครับ
ตับหวานแล้วอะไรต่อ
กินข้าวผัดก็ได้ครับ กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ครับ แล้วก็ตับย่างก็ได้
โอ้ ชอบกินตับเว้ย
หลวงตาไม่รู้ว่าตับมีวิตามินสูงนะ
ไม่รู้หรอกไม่ อ้าวจัดให้เขาน้ำหนมทั่ว
เพราะว่าเด็กต้องกินตับจะได้ขาไม่ขาดวิตามิน
อ๋อเหรอ ไปจัดเรื่องตับมาแล้วกัน
ตับ
โอเคน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ครับหลวงตา
บอกมาเลย
อาชุดนะฟุตบอลก็ได้ครับ
3ชุดฟุตบอล
ครับ
โอเคเอาลูกบอลได้ป่ะ
อ้าวใส่ชุดฟุตบอลนะไม่ตีลูกบอลนะจะเรียกว่าน้าฟุตบอลหน่อยลูกบอลสองลูกสิหลวงตาลูกเดียวจะเตะยังไงสามคนน่ะ
เอาลูกบอล 1ลูก สองลูกสองลูกเขา22คนเขาเตะลูกเดียวเอง
เราก็อย่าไปเหมือนเขาสิหลวงตา
กติกาเขาเป็นอย่างนี้ลูกเดียวเตะทั้งทีมเตะได้กระทั่ง
แต่ลูกของเขามันได้มาตรฐานน่ะแต่ลูกของเรามันไม่มาตรฐานไงหลวงตา
ลูกบอล2ลูกโอเคเปล่า
โอเคจ้ะ
ปล่อยสัตว์
จะให้ปล่อยตัวเดียวหรือเปล่าหลวงตา
ปล่อยสัตว์อาจจะเพิ่มขึ้นได้ไม่มีปัญหา
อ๋อครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะปล่อยหอยขม2 โลก็ได้กบ3 ตัวนะหลวงตา
กบ2
กบสาม
กบ3ขม2โล
ครับ
โอเคสังฆทาน
สังฆทาน3 ชุดนะหลวงตา
ไหวเปล่า
ไหว
ไหวไหวโอเค
หลวงตาไปถามอย่างนั้นก็ตอบมาไม่ไหวอ่ะสิ
เขาดูหน้าเขาแด้
เขาก็ตีหน้าชื่อได้หลวงตาไม่ดูหน้าหนูมั่งอ่ะ
เขาอาจจะแบบ
แม่ตีหน้าชื่อเก่งจะตาย
เหรอ
ตาร้องไห้
ตีหน้าไม่รู้เรื่องตีหน้า
เออ
ถ้าเวลาได้เงินอ่ะ <laughs> อ๋อเปลี่ยนคนละ action เหรอ
ครับ
เวลาจะจ่ายเงินทำแบบ ทำจะตาย ไม่มีเรี่ยวแรง
กินได้ป่ะแม่
เวลาได้เงินอ่ะ รีบเลย
ครับ
อย่างเร็ว
ใช่
ได้น้อยก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
ไม่ตรงก็ไม่ได้อีก
อย่างนี้ ใช่
ตาจ้อง
จ้างเลยน้องจะแต่งได้เยอะ
โอเคอันนี้แบบว่าเขาเรียกว่า เขาเอ๋อเข้าเอ๋อออก
ออก
เอ๋อออกใช่ไหม
ครับออก
ไปได้แล้ว
ครับ
อย่ามาวิจารณ์กันอายเขาเปล่า
อ้าวพูดเรื่องจริงไม่ได้เหรอหลวงตา
ๆอาย
อ๋อเรื่องจริงไม่ควรพูด
ใช่มันเดี๋ยวหากินยากเดี๋ยวไปตีบทไม่ได้
หากินยาก
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้แผนหมด
อ๋อ ครับ
เข้าใจเปล่า
ครับ
ไม่ได้บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับ
ตั้งใจบวชนะไม่ได้ไปเกิด
ได้ ตั้งใจบวชนะแม่นะ
อย่ามาไม่ได้นะ
จบเลยนะไม่ได้ไปไหนอยู่ด้วยกันต่ออีกนะหลวงตา
จะได้อย่าไปทำให้เขาเจ็บนะ
ครับ
ตามนี้
ดูตามดุลพินิจนะหลวงตา
ตั้งใจตั้งใจขอให้ไปด้วยกันทั้งหมดเรียบร้อยไปได้
ครับ ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาหลวงตาก่อน